นี่คือที่สุดของรถ SUV Premium นะ Lexus RX 450h รถปี 2011 นะครับ ราคาออกมือหนึ่งเกือบ 6 ล้านมีน้อยมาก เนื่องจากว่ามันแพงมาก ราคาเทียบเท่า Porsche Cayenne เลย เป็นรถที่นิ่มนวลมากนะครับ เกือบ 300 แรงม้า ราคามือ 2 ซ่อมเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์แล้ว ราคาเพียงแค่ 829,000 บาทครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าตัวรถน่าใช้ขนาดไหนครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง No Name นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ SUV ที่ผมรักและหายากที่สุดเลย หรูหรา ซ่อมไม่แพง ใช้งานดีมาก ทุกคนต้องคิดถึง Lexus แน่นอน ตัวนี้เป็น Lexus RX 450h เป็นรถเครื่องไฮบริดตัวท็อปสุดของ Lexus เลย ออกมือหนึ่งเนี่ย6ล้าน2ทำให้ราคามือหนึ่งมันแพงมากนะ ใน segment ของเขานะครับ จะเป็น SUV Premium อย่างเช่น Porsche Cayenne BMW X5 Audi Q7 นะครับ แต่ Q7 มี 7 ที่นั่ง Mercedes-Benz ML แต่ละรุ่นก็จะมี character ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าพูดถึงรถ SUV Premium นะครับ ที่ให้ความนุ่มนวล reliability ก็คือไม่ค่อยจุกจิกเท่าไหร่ ผมบอกเลยนะ Lexus เนี่ยดีสุด เป็นรถ SUV ใน segment เดียวกันที่นุ่มนวลสุด ซ่อมน้อยที่สุด แต่มันเป็นรถที่เก็บเสียงดีนะครับ นุ่มนวลมาก body ต่างจาก Toyota Harrier ชัดเจนนะครับ ขับดีกว่า สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งสำหรับ Lexus RX นะหนึ่งก็คือความนุ่มนวลครับ มันเป็น SUV ที่โคตรนุ่มนวล ต่อให้คุณจะใส่ Max 19 หรือ 20 มันก็นุ่มนวลมากๆ ตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่อง 1 GRFE แล้วก็คู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ให้แรงม้าเนี่ยเท่ากับ 295 แรงม้า แรงม้าที่มากขึ้นนะครับ มันมีแบตไฮบริดอยู่ข้างกลางหลังนะครับ ผมรู้สึกเลยว่ามันขับขี่ต่างจาก Lexus RX 350 แบบต่างเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเหยียบให้ดูนะ เนี่ยเหยียบปุ๊บเนี่ย โอเค พอผมกระทืบนะ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกนะครับ ก็คือมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ช่วยกันนะครับ0ถึง100เนี่ยเขาเคลมไว้ที่ประมาณ 8 วิ มันอาจจะไม่ได้รถที่พุ่งหวือหวา เนื่องจากว่าตัวรถมันหนักนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ไฟฟ้าด้วย แต่สิ่งนี้ผมชอบนะ เนี่ย พอรอบแบตเตอรี่มันได้นะครับ เครื่องยนต์มันได้เนี่ย คือเหยียบปุ๊บเหมือนวาร์ปเลย แต่รถมันจะใหญ่นิดนึง แต่ช่วงล่างเนี่ยมันดี นุ่มนวลกว่านะครับ ผมรู้สึกว่าพอมีแบตอ่ะมันขับจุดศูนย์ถ่วงมันดีกว่านะครับ แล้วก็ให้ความนุ่ม ระหว่างแบตเตอรี่นะครับกับเครื่องยนต์เนี่ยเวลาเปลี่ยนเนี่ยแทบไม่รู้สึกเลยนะครับยิ่งให้ความนุ่มนวลแล้วก็การเก็บเสียงดีมากเจ้าของเข้าศูนย์ Lexus หรือ Toyota ทุกระยะเข้าสู่ล่าสุดเมื่อ1,000 กิโลที่แล้วเปลี่ยนทุกอย่างจากศูนย์หมดนะครับตอนนี้ไมล์ 206,000 ลูกค้าเปลี่ยนแบตมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเขาให้ช่างศูนย์ Toyota เช็คนะครับเปลี่ยนเซลล์เรียบร้อยหมดแล้วแบตตอนนี้คุณภาพโอเคเลยเราเช็คเรียบร้อยเราเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์เรียบร้อยแล้ว อินเวอร์เตอร์เนี่ยผมเป็นคนเปลี่ยนให้ผมเอามาเช็คนะครับคันนี้เนี่ยเช็คปุ๊บอยู่ดีๆอาการก็คือสตาร์ทไม่ติดนะครับเช็คไปที่ตัวอินเวอร์เตอร์ข้างในมันเสียเราจัดการเปลี่ยน ไม่ต้องกลัวครับสิ่งที่มันต้องกังวลเราเปลี่ยนให้หมดแล้วหรือถ้าคุณมีอะไรคุณมาหาผมได้ผมมีแบตผมมีทั้งแบตแล้วก็ทั้งอินเวอร์เตอร์ให้ของรุ่นนี้ไปหมดเลยนะครับรถเนี่ยมันเป็นรถมือเดียวเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับเจ้าของดูแลดีมาก คิดดูว่าชิ้นหน้าชิ้นหลังนะครับเจ้าของ wrap กันรอยมาหมดเลยแล้วก็เข้าศูนย์ทุกระยะรถคันนี้พร้อมใช้ไมล์ 200,000 นะครับ เปลี่ยนทุกอย่างดีเลยสภาพแบบนี้นะครับไมล์ 200,000 เนี่ยในราคา 829,000 บาทครับใครสนใจคันนี้นะครับรับแลกรับเทิร์นรับขายนะครับหรืออยากจะฝากขายรถก็ add ไลน์ตาม QR Code ตามนี้ได้เลยหรือโทรมาที่ 061-745-6222 ครับ 099-096-6661 ผมบอกเลยนะว่าคันนี้ใครช้าอดแน่นอนจริงๆอ่ะมีผมโพสต์แค่รูปเดียวนะครับคนทักเข้ามาเยอะมาก เยอะจนบางทีผมมาเริ่มหวั่นๆว่าจะไม่ขายแล้วจะเอาไว้ใช้เองดีไหมนะครับถ้าช้าเนี่ยคิดผมว่าไม่ทันสภาพรถมือเดียวนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะแบบนี้หายากออกมา6ล้านนะครับเดี๋ยวถนนโล่งๆผมจะเหยียบให้ดูอีกทีนึงถนนโล่งๆนะครับเดี๋ยวผมจะเหยียบว้าไปดูนะเหยียบปุ๊บเนี่ย โอ้โห สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกนะ คือ เมื่อมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานเครื่องกับเครื่องยนต์นะครับโอ้ผมว่ามันขับสนุกมากเลยอะแล้วมันนิ่มมากเลย มันนิ่มกว่า350นะครับเหยียบเต็มๆอีก แล้วก็ พอเวลาคุณเหยียบปุ๊บอะมอเตอร์ไฟฟ้ามันจะช่วยออกตัวก่อน นะมันให้ความนุ่มมากเนี่ยเหยียบปุ๊บเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้เหยียบมิดคันเร่งนะครับผมว่าเนี่ยปล่อยไหลเนี่ย โอ้ความเร็วสูงมากนะอีกหนึ่งที่ผมชอบนะครับ เมื่อกี้ความเร็วเหยียบเนี่ย120กว่าเกือบ130แล้วนะ บนความเร็วสูงนะผมลองทดสอบมาแล้วนะครับยิ่งสูงเนี่ยยิ่งนิ่ง ยิ่งนิ่งยิ่งนุ่มนะครับ มันค่อนข้างที่จะผมว่ามันดีกว่า350ถ้าใครมีงบอยากได้รถดีๆนะครับขับนิ่มๆสบายๆผมว่า RX450h เนี่ยตอบโจทย์มากผมยังชอบเลยผมรู้สึกว่าเนี่ย handling มันดีครับโดยเฉพาะคันนี้เนี่ยล้อขอบ19นะเจ้าของเก่าก็ยังใช้ยางพิชลินนะครับ Pilot Sport อยู่เลยนะครับคือยางดีช่วงล่างดีระบบขับสี่หนึบๆแบบตามสไตล์ Lexus เนี่ยผมว่าน่าใช้นะครับ 829,000 ครับ เปลี่ยนแบตเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าข้างในน่าใช้ขนาดไหนครับ
ครับมาดูสเปครายละเอียดของตัวรถ Lexus RX 450h ปี 2011 นะครับ รถศูนย์ Lexus รถมือเดียวสภาพแบบนี้หายากมาก รถสีเดิมเลย มีการ wrap สีมากันนะครับ ดังนั้นคุณภาพทุกอย่างดีมาก รถเข้าศูนย์ทุกระยะ เข้าศูนย์ Lexus หรือ Toyota เนี่ยทุกระยะมีประวัติ แล้วก็รถ service ครบมาหมดแล้วตามที่ผมบอกนะ แบตจัดการเปลี่ยนเซลล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับอินเวอร์เตอร์ผมเป็นคนจัดการซ่อมเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับโอ้โหดังนั้นสภาพแบบนี้หายากมาก เป็นรถปี 2011 ออกมือหนึ่งอย่างที่บอกนะ 5 ล้านกว่านะ มีการเปลี่ยนไฟหน้ากับกระจังหน้าเป็นตัว minor change เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ซีนอนลูกแก้วนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าของเขาอยากได้สว่างๆนะ ผมจะมีการซ่อมตัว AFS ให้นะครับเหลือจัดการซ่อมให้อยู่แล้ว ถ้าคุณเห็นข้างหน้านะ จริงๆ คือข้างหน้าเนี่ยมันมีการ wrap สติกเกอร์มานะครับ สีข้างในสวยนะ คุณว่าคุณเห็นเนี่ยขอบขอบเนี่ย มันเป็นสติกเกอร์ใครไม่ชอบแกะได้นะครับ ทั้งหมดถูก wrap สติกเกอร์พอดีเป๊ะไว้หมดเลยนะครับ เอาไว้กันรอยนะ ซึ่งตอนนี้ผมเลือกที่จะไม่แกะนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นผลดี เวลาคุณขับทางไกลเนี่ยต้องพูดตรงๆว่ามันก็จะมีพวกสะเก็ดหินต่างๆนะครับ อย่างเงี้ยพวกเนี้ยมีสะเก็ดต่างๆเนี่ยพวกนี้ไม่ได้เป็นแผลนะ พวกนี้เป็นติ๊กเกอร์หมดเลยนะครับเนี่ยถ้าคุณเห็นตรงนี้ก็ติดติ๊กเกอร์มา ซึ่งผมโอเคเลย กระจังหน้าก็เปลี่ยนเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ โลโก้จะเห็นเขียนไฮบริดอยู่แล้วนะ ซึ่งสวยงามอยู่แล้วนะครับ เซ็นเซอร์ทุกอย่างใช้งานได้หมดเลยนะครับ ยังสภาพยังสวยอยู่เลยนะครับ ไฟตัดหมอกมีครบ ล้อนะครับกับยางนะครับ เป็นยางขอบ 19 นะ ตัวนี้จะเป็นล้อไฮบริดนะครับ คือจริงๆผมว่า 19 เนี่ยกำลังดีนะ เพราะผมก็ใช้ 19 ตลอดนะครับ 9 นี่ยังนุ่มมากถ้า 18 นี่นุ่มกว่านี้อีกเยอะเลย แล้วก็ยางดีด้วยนะครับ ตัวนี้ยางเป็นมิชลินนะครับ Pilot Sport 4 นะครับ SUV ช่วงล่างเดิมดีมากนะ เช็คประวัติศูนย์นะเขามีประวัติเข้าศูนย์ตลอด เจ้าของเก่าอ่ะเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาวิ่งทางไกลตลอด ดังนั้นเรื่อง safety เขาค่อนข้างจะซีเรียสมากนะครับ ช่วงล่างเดิมๆ ผมบอกเลยว่าคนไม่เคยใช้ไฮบริดอ่ะจะไม่รู้ว่าช่วงล่างมันนิ่มกว่า RX 350 270 ผม confirm ทั้งหมดอย่างที่บอกเนี่ยพวกนี้เป็นรอยสติกเกอร์นะครับ จริงๆ ลอกออกเนี่ยคือใสหมดเลยเนี่ยติดติ๊กเกอร์ไว้นะครับ คือครึ่งหน้าเนี่ยเขาจะติดติ๊กเกอร์ไว้ จะเห็นว่ามันเป็นสีสองสีจริง ๆ ไม่ได้ทำสีนะครับ ไม่ได้ชนด้วยนะ ถ้าลอกนี่คือสีเท่ากันทั้งหมดนะครับ ตัวรถทั้งคันตอนนี้ผมสตาร์ทรถไว้นะครับ พวกนี้เขาติดติ๊กเกอร์กันเนี่ยติดติ๊กเกอร์หมดเลยนะครับ จะได้ไม่มีรอยนะ ประตูปกตินะครับ กุญแจเนี่ยจริงๆ คือมี keyless คู่หน้านะครับ นี่กันรอยติดติ๊กเกอร์กันรอยไว้ ทุกอย่างเป็น Lexus เหมือนเดิมนะครับ ตัวท็อปสุดจะเป็น panoramic sunroof นะ หมดเลยนะ โอ้ผมว่าโอเคเลยเนี่ยคุณมีซันรูฟปุ๊บ ทุกอย่างนะครับ ถ้าเป็นไฮบริดก็จะมีแบตไฮบริดแค่นี้เองนะครับ สีทั้งคันเนี่ยจะมีแค่ตำหนินะ จะแค่ตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนน่าจะถลอกนิดหน่อยนะครับ เนี่ย แค่ฝั่งนี้นะครับ นอกนั้นสวยหมดเลยนะ อุปกรณ์ทุกอย่างสวย ผมว่าสีเท่ากันทั้งคันเลยนะครับ สีสวยผมไม่แนะนำอย่าเพิ่งทำเลยนะ คือสีขาวเป็นสีขาวที่สวยมากนะครับ ด้านในสภาพแบบนี้ถือว่าสวยมากนะเอาจริงผมเคยใช้ Lexus มาก่อนนี่คือสภาพอย่างเงี้ยโอ้โหนี่คือเจ้าของเขาไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ เนี่ยคุณดูกำมะหยี่ข้างในสภาพเดิมๆสวยๆเลย นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับรถเดิมๆนะเนี่ยเขายังไม่เคยแกะเลยนะครับ เราก็จะไม่แกะมันนะเนี่ยคุณดูนะ เนี่ย ทุกอย่างเดิมๆนะครับ นี่สามารถกดนะครับ ให้มันพับลงมาได้นะครับฝั่งนี้ก็สามารถกดลงไป40ได้ คือเอาจริงมันอเนกประสงค์นะจริงๆใครจะเอาไปใช้ นอนได้เลยนะครับเนี่ยนอนสบายๆเลยนะ ผิวสัมผัสหนังดีมากนะครับอันนี้จะเป็นตัวปิดกลิ่นนะครับ โอเคคุณดูกำมะหยี่ทั้งหมดเนี่ยยังสวยอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับภายในเป็นยังไงบ้าง มาดูภายในนะครับกุญแจเป็น keyless อยู่แล้วนะกด start ได้เลยนะครับถ้ามันขึ้น ready คือ ready เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย Lexus Hybrid Drive คันนี้ซ่อมไม่ครบทุกอย่างนะครับเนี่ยจะเหลืออย่างเดียวจะเป็นมันจะขึ้นเช็ค AFS System นะครับมันก็คือเป็นเตอร์ไฟเลี้ยวนะครับเนื่องจากว่าคันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนไฟกับกันชนหน้าเป็นตัว LCI เรียบร้อยแล้วนะครับปลั๊กมันไม่ตรงกันนะครับทำให้ไฟ AFS ขึ้นเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนปลั๊กเปลี่ยนมอเตอร์ให้นะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะครับโอเคมาดูนะอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับคันนี้ไมล์ 206,000 นะครับ นี่อันนี้ก็สามารถเซตนะครับ Park Sensor นะครับ Eco Mode เนี่ยเปิดปิดได้นะครับ Hybrid Snow นะครับ AFS นะครับ EV นะครับ ตอนนี้เปิดไม่ได้เนาะโอเคเนื่องจากเดี๋ยวต้องดูตัวแบตนะครับมี Eco คือถ้าเห็นคำว่า Ready นี่คือใช้ได้แล้วนะครับ คอนโซลอย่างที่บอกเปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้วนะครับ จริงๆคันนี้ออปชันจากโรงงานมีครบหมดนะกล้องมองหลังนะครับเนี่ยคุณเข้ากล้องถอยหลังเนี่ย ถ้าคุณเข้ากล้องถอยหลังปุ๊บเนี่ย นี่เป็นกล้อง Lexus จากโรงงานนะครับจริงๆถือว่าโอเคเลยนะเป็นตัดแสงให้เรียบร้อยนะครับกระจกตัดแสงมาพร้อมเลยนะครับตัวพวงมาลัยนะครับตัวนี้จะเป็นโหมดต่างๆของวิทยุนะครับ โหมดต่างๆ CDM FM นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นฟังก์ชันตรงนี้นะครับตัวนี้จะมี Cruise Control นะครับสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับโอเค เกียร์ตรงนี้เป็นบวกลบได้นะครับ นี่ตรงนี้ปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะนี่จะปรับเป็นสปอร์ตได้เลยนะครับเป็นตัวสปอร์ต6 speed นะครับ โอเควิทยุเครื่องเสียงดีนะครับอย่างที่บอกอยู่แล้วนะโอเคคุณดูสภาพนะ เอาจริงนะสภาพลายไม้ทุกอย่างมันดีหมดเลยนะครับ เนี่ยแทบไม่มีรอยเลยนะครับ อันนี้ traction control เนาะ เป็นตัวนอกจะเป็นเบาะอุ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่ที่ชาร์จนะครับ ข้างในจะเป็นที่ชาร์จ 2 ชาร์จนะ แล้วก็ใส่ AUX ตรงนี้ได้ เบาะด้านข้างนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าก็สวยนะ จริงๆก็อย่างที่บอกนะครับ เราจัดการซ่อมบางชิ้นที่ให้มันเหมือนเดิมที่สุดเลยนะครับ แผงประตูทุกอย่าง แต่คุณดูสภาพโดยรวมมันมาดีอยู่แล้วนะ คุณดูพรมสิ พรมสวยงามนะครับ รถคันนี้นะครับ book service มีครบนะ เราเก็บ book แยกให้เนื่องจากมันวางตรงนี้ไม่ได้นะครับ กุญแจมีครบนะ ตัวนี้เปิดปิดฝาท้ายใช้งานได้นะครับ กดเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ อุปกรณ์มีครบนะครับ เป็นรถศูนย์ Lexus นะครับ
ได้เห็นรายละเอียดและสเปคของตัว Lexus RX 450h นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะ ท็อปสุดออกมือหนึ่งแพงสุดเลยนะครับของ Lexus RX นะครับ คือต้องบอกว่าเป็นที่สุดของความหรูหรานะ แล้วก็เอาจริงนะ Gen 3 กับ Gen 4 นะครับ อันนี้ไอเดียส่วนตัวนะ ผมเป็นคนชอบ Gen 3 มากกว่า Gen 4 ผมไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรเหมือนที่ผมรีวิวอ่ะ ผมรู้สึกว่า Gen นี้มันให้ความนุ่มมากกว่านะครับ แล้วก็ราคามันจับต้องได้มากนะครับ ใครซื้อมือหนึ่งมา 6 ล้านอ่ะ ขายมือสองนี่โคตร โคตรเจ็บเลยนะครับ แต่ซื้อมือสองแบบนี้แล้วคุณคิดดูมือสองคันนี้นี่คือรถมือเดียวด้วยนะครับ อย่างที่บอกเราจัดการเก็บให้หมด จะมีแค่ไฟหน้าที่เป็นมอเตอร์ AFS นะครับ เป็นตัวปรับเลี้ยวเนี่ยเราจัดการซ่อมให้ ราคา 829,000 บาทครับ จะซื้อจะขายจะซ่อมนะครับ ก็อย่าลืมคิดถึง No Name นะครับ หรือใครสนใจคันนี้โทรมาที่เบอร์ตามนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายฝากติดตามช่อง No Name และคาบานาน่าด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย